เช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นมันไม่ได้เหมือนทุกวันสำหรับเขาเลย คำพูดที่ดังขึ้นในหัวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มต้นเดินตามความฝันของตัวเองเขาคือ ทัก ชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆในภาคเหนือของประเทศไทย ที่ชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก และวันนั้นก็เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาอื่นๆ ที่เขาไม่มีอะไรจะสูญเสียแต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะกลายเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลายคนคงเคยคิดว่าถ้าฉันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยฉันก็ไม่มีทางจะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหม ทักก็เคยคิดแบบนั้นเมื่อเขายังเป็นเด็กชายที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยครอบครัวของเขาทำการเกษตรกรรมและเขาก็ต้องทำงานหนักตั้งแต่ยังเด็กเพื่อช่วยพ่อแม่หาเลี้ยงชีพแต่ทักไม่เคยท้อแท้เขามีความฝันใหญ่เขาหวังว่าในวันหนึ่งเขาจะสามารถหลุดพ้นจากชีวิตที่ต้องหมุนวนอยู่ในวงจรนี้ ทุกวันเขาจะเดินผ่านคฤหาสน์ของพันตรีเจ้าของบริษัทใหญ่ที่มีอำนาจในท้องถิ่นสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนในชุดสูทที่ทักมักจะเห็นแต่ในทีวีแต่ทักก็ยังคงสู้ต่อไปรอวันที่โอกาสจะมาถึง แล้วในวันหนึ่งพันตรีกำลังมองหาพนักงานใหม่เพื่อทำหน้าที่สำคัญในบริษัทของเขาทักได้รับโอกาสนี้ทักไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทอย่างกระตือรือร้นแม้ว่าจะรู้ดีว่าเขามาจากที่ต่ำที่สุดของสังคมแต่ความมั่นใจในตัวเองและความพยายามที่เขามีไม่ยอมให้เขาหยุดฝันแต่สิ่งที่เขาได้รับจากพันตรีกลับเป็นอะไรที่ทำให้เขาช็อกไปทั้งตัว ทักได้รับคำสั่งจากพันตรีให้ลาออกจากงานเพราะเขาไม่สมกับตำแหน่งที่กำหนดไว้แต่สิ่งที่ทักไม่รู้คือในวันถัดไปจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดคิด มันคือการลงมาของเฮลิคอปเตอร์จากท้องฟ้าและสิ่งที่เขาจะได้เห็นในวันนี้จะทำให้เขาตกตะลึงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคุณต้องติดตามให้จบเพื่อที่จะเห็นว่าชายหนุ่มคนนี้จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างไรและอะไรที่ทำให้เขาสามารถพลิกชีวิตจากคนที่ถูกดูหมิ่นเป็นคนที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง ทักเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาของภาคเหนือของประเทศไทยครอบครัวของเขาทำการเกษตรกรรมพ่อของเขาทำงานหนักตลอดทั้งปีเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตรอดในแต่ละวันส่วนแม่ของเขาเป็นแม่บ้านที่คอยดูแลพี่น้องในบ้านทักมีพี่น้องทั้งหมดสามคนและเขาเป็นลูกคนโตของครอบครัวเขาต้องรับภาระหนักตั้งแต่ยังเด็กโดยการช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่และทำนา ชีวิตในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากความเจริญนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ทักก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเขามักจะเห็นพ่อของเขาที่ต้องตื่นแต่เช้าตรู่ไปทำงานและกลับมาดึกทุกวันทักก็ไม่ต่างจากพ่อเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตและเมื่อเสร็จจากงานในไร่เขาก็จะช่วยพ่อซ่อมเครื่องมือการเกษตรต่างๆชีวิตของเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อให้ครอบครัวได้มีข้าวกิน ทักมักจะนั่งฟังพ่อบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตที่ยากลำบากและทุกครั้งที่ได้ยินเขาก็คิดในใจว่าวันหนึ่ง เขาจะต้องออกจากที่นี่ไปหางานที่มีค่าและมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ให้ได้แต่ก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในหมู่บ้านนี้ใครๆก็คิดว่าชีวิตของเราก็แค่นี้ทุกคนมีแค่การเกษตรกรรมเป็นอาชีพไม่มีใครมองเห็นโอกาสหรือความสำเร็จที่อื่นนอกจากการทำไร่ทำนา การเรียนของทักในโรงเรียนท้องถิ่น ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ เมื่อเขาต้องเดินไปโรงเรียนเป็นระยะทางไกลในทุกวันแต่ทักไม่เคยย่อท้อเขาพยายามตั้งใจเรียนแม้ว่าจะต้องนั่งเรียนใต้แสงไฟของตะเกียงน้ำมันทุกคืน ในขณะที่เพื่อนๆของเขาหลายคนเลือกที่จะลาออกจากโรงเรียนและกลับไปทำงานในไร่แต่ทักยังคงยึดมั่นกับการเรียนรู้เพราะเขารู้ดีว่าการศึกษาคือทางเดียวที่เขาจะหลุดพ้นจากชีวิตที่ยากจนนี้ได้ ทักไม่เคยหยุดฝันเขามองดูโลกภายนอกและคิดถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้มากกว่าการทำงานในไร่ทุกวันเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าและเขาอยากเห็นโลกใบนี้ในมุมที่กว้างขึ้นเขาฝันถึงวันที่เขาจะได้อยู่ในที่ที่มีผู้คนมากมายที่ไม่ต้องทำงานในนาแต่สามารถใช้ความรู้และความสามารถของตัวเองสร้างอนาคตที่สดใส ในขณะที่ทักกำลังคิดถึงอนาคตของตัวเองนั้นเขาก็เริ่มมองหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองได้รับโอกาสที่ดีกว่าในหมู่บ้านของเขามีข่าวเล็กๆที่ดังขึ้นเมื่อเจ้าของบริษัทใหญ่ในเมืองพันตรีกำลังหาคนมาทำงานในตำแหน่งสำคัญในบริษัทของเขาพันตรีคือชายหนุ่มที่มีความร่ำรวยและอำนาจผู้คนในหมู่บ้านมักจะมองว่าเขาคือคนที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดและทักเองก็ไม่อยากพลาดโอกาสนี้ เขาตัดสินใจเดินทางไปสมัครงานที่บริษัทของพันตรีแม้จะรู้ว่าโอกาสจะน้อยมากที่จะได้รับเลือกทักยังคงมุ่งมั่นเพราะเขาเชื่อว่าโอกาสมาเมื่อเราพร้อมที่จะเผชิญหน้า เมื่อทักเดินทางไปถึงบริษัทของพันตรีเขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกันเขาไม่เคยเข้าใกล้โลกแห่งธุรกิจ หรือการทำงานในบริษัทขนาดใหญ่แต่เขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีประสบการณ์มากมายเหมือนผู้สมัครคนอื่นๆแต่ทักมั่นใจในตัวเองเขาเข้าใจว่าทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหากเขายืนหยัด และไม่ยอมแพ้ เมื่อถึงวันที่เขาจะไปสัมภาษณ์ทักเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือการประเมินจากพันตรีที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงพันตรีมองเขาอย่างเหยียดหยันและถามคำถามที่ทักคิดว่าเป็นการทดสอบมากกว่าการสัมภาษณ์จริงๆพันตรีถามว่าทำไมคนอย่างเธอถึงอยากทำงานที่นี่มาจากไหนบ้านเธอทำการเกษตรใช่ไหม คำถามเหล่านี้ทำให้ทักรู้สึกถูกตัดสินจากพื้นฐานที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทักไม่ยอมให้ตัวเองถอดใจเขาตอบไปอย่างมั่นใจว่าผมอาจจะมาจากที่ไหนไม่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือการที่ผมมีความสามารถที่จะทำงานนี้ได้ครับเขาพูดไปตามที่หัวใจรู้สึกถึงแม้จะถูกมองว่าเขาเป็นแค่เด็กหนุ่มจากชนบทที่ไม่คู่ควรกับตำแหน่งในบริษัทใหญ่ แต่ในที่สุดเมื่อการสัมภาษณ์จบลงทักก็ได้รับคำตอบที่เขาหวังไว้น้อยมากพันตรีพูดว่าเธออาจจะมีความตั้งใจดีแต่เราไม่ต้องการคนที่มาจากที่ต่ำเช่นเธอคำพูดนี้ทำให้ทักรู้สึกเจ็บปวดแต่ในเวลาเดียวกันก็ทำให้เขารู้ว่าเขายังต้องต่อสู้หนักขึ้นอีก เมื่อทักกลับถึงบ้านเขารู้สึกผิดหวังอย่างมาก เพราะในใจลึกๆเขาหวังว่าจะได้รับโอกาสจากบริษัทใหญ่ของพันตรีเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความจริงที่ว่าไม่มีใครมองเขาเป็นคนสำคัญการที่เขามาจากหมู่บ้านเล็กๆไม่มีประสบการณ์ทำงานในเมืองใหญ่กลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาต้องสูญเสียโอกาสครั้งนั้น ทักรู้สึกท้อแท้และเกือบจะยอมแพ้แต่เขาก็ไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ง่ายๆเมื่อเขานั่งอยู่ในห้องมืดๆคนเดียวเขาก็ได้คิดถึงคำพูดของพ่อที่เคยพูดเสมอว่าไม่มีอะไรที่ไม่สามารถทำได้ถ้าเรามีความพยายาม ทักก็เริ่มคิดใหม่ว่าถ้าเขาไม่ได้รับโอกาสจากพันตรีเขาจะต้องสร้างโอกาสของตัวเอง ทักเริ่มมองหาวิธีที่จะพัฒนาตัวเองเขาอ่านหนังสือเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตและฝึกทักษะการทำงานในด้านต่างๆเช่นการบริหารจัดการการสื่อสารและการทำงานร่วมกับทีมแม้ว่า เขาจะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากทักก็ไม่เคยหยุดฝันเขารู้ดีว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสแต่เขาต้องพร้อมที่จะรับมัน แต่จู่ๆในวันหนึ่งเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทของพันตรีมันเป็นโทรศัพท์ที่ทำให้เขาตกใจ และเขาก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในวันถัดไป ทักได้รับโทรศัพท์จากเลขาของพันตรี โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเสียงในโทรศัพท์บอกว่าทักครับพันตรีต้องการให้คุณมาพบที่บริษัทอีกครั้ง เขามีบางอย่างอยากจะพูดกับคุณทักยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเขาแทบไม่สามารถหายใจได้จากความตื่นเต้นจึงตอบรับการนัดหมายทันทีทักเตรียมตัวไปที่บริษัทอย่างเร่งรีบหัวใจของเขาเต้นแรงทุกก้าวที่เขาก้าวไปยังบริษัทเหมือนกับความหวังที่เริ่มส่องแสงขึ้นในชีวิตของเขา เมื่อเขามาถึงบริษัททักถูกพาไปที่ห้องทำงานของพันตรีที่ซึ่งเต็มไปด้วยความหรูหราและสง่างามพันตรีกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานใหญ่และเมื่อทักเข้าไปในห้องพันตรียิ้มให้เขาและพูดว่าทักฉันขอโทษที่ก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้ให้โอกาสกับคุณตอนนี้ฉันเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของคุณและฉันอยากให้คุณกลับมาทำงานกับเรา ทักตกใจจนเกือบจะพูดไม่ออกเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าโอกาสที่เขาเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้จะกลับมาอีกครั้งพันตรีอธิบายว่าเขาได้ตระหนักถึงความสามารถของทักจากการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้และการที่เขามีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นๆในบริษัทจึงทำให้พันตรีตัดสินใจที่จะให้ทักลองทำงานในตำแหน่งที่มีความท้าทายและความรับผิดชอบมากขึ้น ทักรู้สึกขอบคุณมากและในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลว่า เขาจะทำได้ดีหรือไม่แต่ความหวังที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาทำให้เขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถล้มเหลวอีกได้ ทักเริ่มทำงานในตำแหน่งใหม่อย่างเต็มที่แม้ว่ามันจะไม่ง่ายเลยเขาต้องเรียนรู้งานใหม่ๆทุกวันและต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากชีวิตในหมู่บ้านมากมายเขาต้องรับผิดชอบ ในหลายๆเรื่องทั้งการวางแผนการจัดการทีมงานและการทำงานภายใต้ความกดดันของเวลาแต่ทักไม่เคยถอยเขาตัดสินใจที่จะทำงานให้เต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่าการให้โอกาสในตัวเขานั้นไม่ใช่ความผิดพลาด ทักทำงานอย่างหนักและผลลัพธ์ที่ออกมาก็เริ่มเห็นชัดเจนทักเริ่มได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าของเขาเขาเริ่มทำผลงานที่โดดเด่น จนได้รับการเลื่อนตำแหน่งในเวลาไม่นานทักเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเขารู้ว่าเขากำลังเดินทางไปสู่สิ่งที่เขาฝันไว้ แต่ทว่าชีวิตก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดเสมอไปเขากำลังจะเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่เขาคาดไม่ถึงและมันจะทำให้เขาต้องตัดสินใจในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเขา ทักเริ่มรู้สึกถึงความกดดันจากการที่เขาต้องทำงานในตำแหน่ง ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นแม้ว่า เขาจะประสบความสำเร็จในบางด้านแต่ในขณะเดียวกัน ก็เริ่มเห็นว่าโลกแห่งธุรกิจนั้นเต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด และหลายครั้งที่เขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไป ในวันหนึ่งทักได้รับคำสั่งจากพันตรีให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ โปรเจกต์นี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการทดสอบความสามารถของเขาในระดับสูง แต่ยังเป็นการตัดสินใจที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล โปรเจกต์นี้มีความเสี่ยงสูง และผลลัพธ์ของมันจะส่งผลต่ออนาคตของบริษัทอย่างมาก ทักเริ่มรู้สึกกังวลใจ เพราะโปรเจกต์นี้เป็นโอกาสครั้งใหญ่ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวสูงมาก ถ้าเขาทำผิดพลาด อาจจะส่งผลกระทบทั้งต่อตัวเขาและบริษัท แต่ในขณะเดียวกันทักก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่เขาจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะรับหน้าที่รับผิดชอบโปรเจกต์นี้ ทักรู้ว่าเขาต้องทำงานหนักกว่าที่เคยเป็นและเขาต้องทำการตัดสินใจที่สำคัญในทุกๆ ช่วงเวลาสิ่งที่ทักไม่คาดคิดคือยิ่งเขาพยายามทำงานหนักเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าทุกคนในบริษัทเริ่มไม่ไว้วางใจในตัวเขามากขึ้นบางคนเริ่มมองว่าเขายังไม่มีประสบการณ์เพียงพอที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ทักรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและคำพูดที่เขาเคยได้ยิน จากพันตรีในตอนสัมภาษณ์ครั้งก่อนยังคงวงเวียนในหัวเขา เธอไม่สมควรที่จะทำงานที่นี่ นั่นทำให้ทักเริ่มสงสัยในตัวเองเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินบนเส้นทางที่มืดมิดแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ทักต้องตัดสินใจว่าจะยอมแพ้และหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรือจะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และก้าวข้ามความกลัวที่อยู่ในใจเขาตัดสินใจที่จะสู้เขารู้ว่า ถ้าเขาไม่ลองอีกครั้งเขาจะไม่มีวันรู้ว่าเขาสามารถทำได้หรือไม่ ในคืนนั้นทักนั่งอยู่ในห้องทำงานและวิเคราะห์แผนโปรเจกต์ทั้งหมด เขาทำงานจนดึกดื่น ทุกการตัดสินใจที่เขาทำล้วนมีผลกระทบต่ออนาคตของเขาเขาจึงต้องมั่นใจในทุกๆการตัดสินใจที่เขาทำ วันรุ่งขึ้นเมื่อทักไปที่บริษัทเขาพร้อมที่จะนำเสนอแผนการใหม่ ให้กับพันตรีแต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังรอเขาอยู่จะทำให้เขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่ไม่มีใครคาดคิด ทักเริ่มนำเสนอแผนโปรเจกต์ใหม่ ให้กับพันตรี พร้อมกับความหวังเต็มเปี่ยมเขาคาดหวังว่าแผนของเขาจะได้รับการยอมรับแต่ทันทีที่พันตรีอ่านแผนเขาก็แสดงท่าทางผิดหวังอย่างมาก และเริ่มถามคำถามที่ทำให้ทักเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย พันตรีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ทัก เธอคิดว่าแผนนี้จะช่วยบริษัทได้จริงๆหรือ เธอคิดว่าผู้คนจะเชื่อในสิ่งที่เธอเสนอหรือไม่ ฉันไม่เห็นความคิดสร้างสรรค์เลยแม้แต่น้อย คำพูดเหล่านี้ทิ่มแทงใจทักอย่างเจ็บปวด เขาพยายามอธิบายแผนการที่เขาใช้เวลาหลายเดือนคิดและเตรียมมา แต่พันตรียังคงมองเขาด้วยท่าทีไม่พอใจ และสั่งให้เขาทำการแก้ไขแผนให้ดีขึ้นอีกครั้ง ทักเดินออกจากห้องของพันตรีด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขาทำมาถูกทำลายลงในพริบตาเขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาหลายปีที่ผ่านมาเขาทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองแต่ตอนนี้เขากลับพบว่าความพยายามนั้นดูเหมือนจะไม่คุ้มค่า ในคืนนั้นทักนั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเองน้ำตาคลอเบ้าเขารู้สึกหมดกำลังใจเขาถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตถึงยากขนาดนี้ทำไมฉัน ต้องเจอกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขารู้สึกเหมือนอยู่ในจุดที่ไม่สามารถไปต่อได้และเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง ทักเริ่มมีความคิดที่มืดมนเขาคิดถึงการกลับไปที่หมู่บ้านบ้านเกิดและล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยตั้งใจทักรู้ดีว่าถ้าหากเขายอมแพ้ตอนนี้เขาจะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้และเขาจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ จากจุดเดิมทว่าความคิดนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลยสักนิด เขานั่งอยู่ในความเงียบสงบเสงี่ยมไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาทักรู้สึกถึงความหดหู่และท้อแท้ที่สุดในชีวิต แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเขากลับคิดถึงสิ่งหนึ่ง คำพูดของพ่อที่เคยบอกเขาในวันที่เขากำลังจะออกจากหมู่บ้านไปหางานใหม่ว่าลูกไม่ต้องกลัวการล้มเหลวเพราะการล้มเหลวมันเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ ความสำเร็จที่แท้จริงจะต้องผ่านความท้าทายและการล้มเหลวที่ไม่รู้จักจบสิ้น ทักเริ่มรู้สึกว่าเขายังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นใหม่ เขายังไม่ยอมแพ้แม้ว่าเส้นทางจะเต็มไปด้วยความมืดมิดเขาตัดสินใจที่จะยืนหยัดอีกครั้งไม่ให้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มาทำลายความฝันของเขา และในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้า เขาจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าความพยายามที่เขาทำไปนั้นจะต้องไม่สูญเปล่า หลังจากคืนที่ท้อแท้ทักตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ความล้มเหลวครั้งนี้ครอบงำชีวิตของเขาอีกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่บริษัทและนำเสนอแผนใหม่อีกครั้งแต่ครั้งนี้เขามีความตั้งใจที่แน่วแน่เขาจะต้องพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำได้แม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ทักใช้เวลาหลายวันทำงานอย่างหนักเขาทบทวนแผนเดิมทั้งหมดปรับปรุงจุดที่อ่อนแอและพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ ที่เขาคิดว่าจะแตกต่างจากแผนก่อนหน้าเขาเริ่มมองเห็นมุมมองใหม่ ในการขยายธุรกิจของบริษัทและเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ในวันหนึ่งทักตัดสินใจที่จะเข้าไปหาพันตรีอีกครั้งเพื่อส่งแผนใหม่ ที่เขาเชื่อว่ามีความมอน่าสนใจและมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจของบริษัทได้พันตรีมองแผนที่ทักส่งให้ด้วยความสงสัยแต่ครั้งนี้ทักสามารถอธิบายแผนการของเขาได้อย่างมั่นใจเขาแสดงให้เห็นถึงการศึกษาตลาดที่ลึกซึ้งการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่ละเอียดและการคำนวณความเสี่ยงอย่างรอบคอบ พันตรีหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าทัก ฉันเห็นความพยายามของเธอฉันไม่คิดว่าแผนนี้จะเป็นไปได้ แต่ฉันจะให้โอกาสเธอพิสูจน์ตัวเอง คำพูดของพันตรีทำให้ทักรู้สึกเหมือนเขาได้รับโอกาสที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลแต่เขารู้ดีว่า เขาจะต้องทำงานหนักอย่างยิ่งเพื่อให้แผนนี้ประสบความสำเร็จเขาต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของบริษัทได้ ทักเริ่มลงมือทำงานอย่างเต็มที่เขาจัดการทีมงานใหม่ สร้างความร่วมมือกับบริษัทพันธมิตร และทำการตลาดที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่สุด เขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่หยุดพักเขารู้ว่าไม่มีเวลาให้สูญเสีย และทุกสิ่งที่เขาทำจะต้องมีผลทันที ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาผลลัพธ์ของโปรเจกต์เริ่มเห็นได้ชัดเจน การขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ เริ่มประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนขายได้ดีผลกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และชื่อเสียงของบริษัทเริ่มเติบโตไปทั่วโลกทักเริ่มได้รับการยอมรับจากผู้บริหารทุกคนในบริษัทรวมถึงพันตรีที่ครั้งหนึ่งเคยมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม ทักรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำได้แต่เขาก็รู้ดีว่า เขายังมีทางอีกยาวไกล ที่จะต้องเดินเขาตัดสินใจที่จะไม่หยุดแค่ที่นี่เขาจะต้องเติบโตและพัฒนาตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ทักไม่เคยลืมความรู้สึกที่เขามีในตอนที่เขากำลังตกต่ำที่สุด เขารู้ดีว่า เขาสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลว และสามารถพลิกชีวิตให้กลับมาประสบความสำเร็จได้เสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และมันจะทำให้ทุกสิ่งที่ทักได้สร้างขึ้น มาต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง ในขณะที่ทักเริ่มเห็นผลสำเร็จจากการทำงานหนัก และทุกอย่างเริ่มเดินไปในทิศทางที่ดีสิ่งที่ทักไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เขากำลังพูดคุยกับพันตรีในห้องประชุมเกี่ยวกับผลลัพธ์ของโปรเจกต์พันตรีบอกกับเขาว่า ทัก เธอทำได้ดีมาก แต่มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอเกี่ยวกับอดีตของเธอ ทักรู้สึกสับสนและเริ่มตื่นตระหนกเพราะเขาคิดว่าเขาทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่คำพูดของพันตรีกลับทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่คาดคิดในใจเขา เธอรู้ไหมว่าพวกเราตัดสินใจส่งเธอทำโปรเจกต์นี้เพราะเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าที่เธอคิด พันตรีกล่าว พร้อมกับยิ้มเล็กน้อย ทักเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่ดีเขายังคงพยายามหาคำตอบแต่พันตรียังคงพูดต่อไปว่า โปรเจกต์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่ผลกำไรหรือการขยายธุรกิจแต่เป็นการทดสอบความสามารถของเธอ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเราต้องการดูว่าเธอจะสามารถเผชิญกับความท้าทายได้หรือไม่ ทักเริ่มเข้าใจในทันทีว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นโอกาสใหญ่สำหรับเขานั้นอาจไม่ใช่แค่โอกาสเดียวแต่เป็นการทดสอบจากผู้บริหารที่ต้องการทดสอบเขาในสถานการณ์ที่ยากที่สุด ทักรู้สึกเหมือนถูกทดอบอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน และคำถามในใจของเขาก็เริ่มมีมากขึ้นว่า การทำงานหนักของฉันตลอดมานั้นเป็นเพียงแค่การทดสอบเพียงชั่วขณะหรือเปล่า ทักเริ่มรู้สึกเหมือนเขาเป็นแค่เครื่องมือในเกมใหญ่ขององค์กรแห่งนี้ และสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เขาก็กลายเป็นเพียงการทดสอบความสามารถที่แท้จริงของเขา พันตรีพูดอย่างเงียบๆว่าทักทุกสิ่งที่เธอทำมาจนถึงวันนี้ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่สำคัญ แต่คือวิธีที่เธอเผชิญกับความยากลำบาก และการทดสอบนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นคนที่เหมาะสมกับโอกาสนี้ ทักเริ่มคิดถึงสิ่งที่พันตรีพูดทุกการตัดสินใจที่เขาทำความท้าทาย ที่เขาเผชิญความล้มเหลวที่เขาผ่านมันมาทุกอย่างมีความหมายมากกว่าที่เขาคิดไว้เมื่อเขาย้อนกลับไปดูทักษะ และความมุ่งมั่นที่เขาพัฒนาขึ้นจากความล้มเหลวเหล่านั้น เขาจึงเข้าใจว่าการเดินทางนี้ไม่ได้เป็นแค่การพิสูจน์ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นแต่เป็นการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาสามารถทนทานได้แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ทักในตอนนี้ไม่ใช่แค่ชายหนุ่มที่มาจากหมู่บ้านเล็กๆอีกต่อไปแต่เขาคือคนที่ผ่านการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตเขาพิสูจน์แล้วว่าเขามีความสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายและก้าวไปข้างหน้า แต่ในขณะที่ทักเริ่มเข้าใจความจริงนั้นกลับมีเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นและมันจะทำให้เขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหม่ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ทักยังคงตื่นเต้นกับการค้นพบความจริงเกี่ยวกับการทดสอบที่เขาได้รับจากพันตรีแต่ไม่ทันที่เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองก็เกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันชีวิตของเขาอย่างไม่คาดคิดบริษัทที่เขาทำงานอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ทางการเงินและหลายฝ่ายในบริษัทเริ่มสงสัยว่าเขาจะสามารถนำโปรเจกต์นี้ไปสู่ความสำเร็จได้จริงหรือไม่ ในช่วงเวลานั้นทักรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาทำมาถูกทดสอบอีกครั้งการคาดหวังจากเขามีมากเกินไปแม้ว่า เขาจะทำทุกอย่างตามที่ถูกสั่งแต่สถานการณ์กลับย่ำแย่ลงทุกวันความกดดันเริ่มทวีคูณขึ้นอย่างรวดเร็วทักต้องตัดสินใจในเวลาจำกัดว่าเขาจะทำอย่างไรเพื่อช่วยเหลือบริษัทนี้จากการล้มละลาย ทักไม่สามารถหลบหนีจากความรับผิดชอบได้เขารู้ดีว่าแค่พึ่งพาคนอื่นไม่อาจช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้เขาต้องใช้ความรู้ที่เขาได้เรียนรู้ตลอดหลายปีในการทำงานและใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่มีในการหาวิธีที่จะพลิกสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้น เขาตัดสินใจที่จะดำเนินการโปรเจกต์ขยายธุรกิจในต่างประเทศตามแผนที่ได้ปรับปรุงใหม่แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงมากก็ตามเขาเริ่มมองหาพันธมิตรใหม่ ในตลาดต่างประเทศ หาวิธีในการปรับลดต้นทุนและพัฒนาแนวทางการตลาดที่เน้นการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในตลาดต่างประเทศ ทักทำงานตลอดทั้งวันและคืนไม่เคยหยุดพักเขารู้ว่าการยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกเขาต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นและทักษะที่เรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตมาเป็นกำลังในการต่อสู้กับความท้าทายในครั้งนี้ สุดท้ายความพยายามของเขาเริ่มเห็นผลเริ่มมีการตอบรับจากตลาดต่างประเทศ และธุรกิจ เริ่มขยายตัวอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนการขยายตัวไปยังต่างประเทศที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นความเสี่ยงกลับกลายเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของบริษัท ทักได้รับการยอมรับจากทั้งในและนอกบริษัทเขาไม่เพียงแต่ช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ยังนำบริษัทไปสู่จุดที่สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งเขากลายเป็นผู้นำที่แท้จริงที่ทุกคนในบริษัทเคารพและยอมรับ แต่แม้ความสำเร็จจะมาในที่สุดทักรู้ว่าเขาต้องเรียนรู้จากความท้าทายที่เขาผ่านมาและไม่มีอะไรที่ง่ายในชีวิตเขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เพราะความพยายามความตั้งใจและการไม่ยอมแพ้ ในขณะที่ทักเริ่มกลับไปมองเส้นทางที่เขาผ่านมาเขารู้ดีว่ามันยังมีบททดสอบใหม่รออยู่แต่เขาก็ไม่กลัวอีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าเขาสามารถเอาชนะมันได้ แต่ยังมีความจริงที่ทักต้องเผชิญมันจะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายที่ทำให้ทักต้องเลือกระหว่างการรักษาความสำเร็จ หรือการปล่อยให้ทุกสิ่งที่เขาสร้างมาหล่นหายไปในพริบตา ทักเริ่มเห็นความสำเร็จที่เขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อมัน เขาได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและบริษัทก็เริ่มกลับมามีผลกำไรอีกครั้งแต่ท่ามกลางความสุขนั้นกลับมีบางสิ่งที่ทักยังไม่รู้ทักไม่เคยคิดถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในช่วงกลางคืนวันหนึ่งทักได้รับโทรศัพท์จากพันตรีด้วยน้ำเสียงที่ดูรุนแรงพันตรีกล่าวว่า ทักเรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องพูดคุยกัน ทักรู้สึกถึงความวิตกกังวลทันทีเขาคิดว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดกับโปรเจกต์ที่เขากำลังทำอยู่หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่ไม่ดีแต่คำพูดจากพันตรีกลับทำให้เขาช็อกไปกว่านั้น พันตรีเปิดเผยว่าทักมีการสอบสวนภายในบริษัทเกี่ยวกับการทำงานของเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา และมีบางสิ่งที่เราเพิ่งพบว่ามันไม่ถูกต้อง ทักเริ่มรู้สึกถึงความตกใจและความสับสนเขาถามพันตรีว่ามันคืออะไรพันตรีกล่าวต่อว่า เราพบว่าบางครั้งข้อมูลที่นำเสนอในแผนธุรกิจของเรามีการบิดเบือนและบางข้อมูลก็มีการซ่อนเร้นจากฝ่ายบริหาร ทักตกใจมากเขาคิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเขาแม้ว่า เขาจะทำงานอย่างหนัก และมีความตั้งใจดีแต่การเปิดเผยเรื่องนี้ทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เขาทำมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทักเริ่มสับสนเขาคิดว่าเขาทำทุกอย่างได้ดีและไม่เคยมีความตั้งใจที่จะทำอะไรที่ผิด แต่ในตอนนี้เขาถูกดึงเข้าสู่สถานการณ์ที่เขาควบคุมไม่ได้ความรู้สึกของการถูกหักหลังเริ่มกัดกร่อนใจของเขา การสืบสวนดำเนินไปอย่างเงียบๆในขณะที่ทักพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเริ่มสงสัยว่า เขาถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำให้บางคนในบริษัทได้ประโยชน์จากการทุจริตเขาต้องตัดสินใจว่าต่อไปนี้เขาจะทำอย่างไร ในที่สุดทักตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและเปิดเผยทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับการทุจริตที่เกิดขึ้นในบริษัทการตัดสินใจนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตของเขาเขาจะต้องเลือกเส้นทางที่ยากลำบากในการปกป้องความถูกต้องหรือยอมรับการทำผิดนั้นเพื่อความสบายของตัวเอง แต่คำถามที่ค้างคาอยู่ในใจทักคือเขาจะยอมให้ทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของคนอื่นหรือไม่คำตอบจะถูกตัดสินในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเขา ในขณะที่ทักอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเขารู้ว่าทางที่เขาจะเลือกนั้นจะเป็นการกำหนดอนาคตของเขาไปตลอดกาลการเปิดเผยความจริงอาจทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งที่เขาเคยสร้างมารวมถึงการยอมรับจากบริษัทที่เขาต่อสู้เพื่อมันมาอย่างยาวนานแต่ในขณะเดียวกันการปิดปากเงียบและปล่อยให้การทุจริตดำเนินไปจะทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของการหลอกลวงที่เขาไม่ต้องการจะเป็น ทักเริ่มรู้สึกถึงความผิดชอบที่หนักหน่วงในใจเขารู้ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องย่อมมีผลเสียตามมาแต่เขาก็ไม่สามารถทนเห็นความไม่ยุติธรรมได้อีกต่อไป คืนหนึ่งทักตัดสินใจที่จะเข้าไปหาพันตรีโดยไม่ได้นัดหมายเขาต้องการที่จะพูดความจริงทั้งหมดออกไปและเขาต้องการให้พันตรีรู้ว่า เขาจะไม่ยอมให้การทุจริตเหล่านี้ดำเนินต่อไปได้ พันตรีฉันจะไม่ทนเห็นบริษัทนี้ทำผิดอีกต่อไปทักกล่าวอย่างมั่นใจ พันตรีเหลือบมองเขาด้วยความนิ่งและคาดเดาได้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ทักเธอไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เราทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของบริษัท ทักจ้องไปที่พันตรีและกล่าวต่อ แต่การทำเช่นนี้มันทำลายความเชื่อมั่นที่ลูกค้ามีต่อเราฉัน ไม่สามารถร่วมมือกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ พันตรีเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากคำพูดของทัก และรู้ว่า ทักได้ตัดสินใจที่จะปฏิเสธ การทุจริตนี้ไปแล้ว การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทักต้องเสียสละความสำเร็จทั้งหมดที่เขาสร้างมาแต่ยังทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อ เธอรู้ไหมว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องในบางครั้งมันไม่ง่ายเลย พันตรีกล่าวพร้อมรอยยิ้มขมขื่น ทักรู้ดีว่าเขาอาจจะเสียทุกสิ่งแต่เขาก็ยังมั่นใจในสิ่งที่เขาทำเขาเลือก ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากที่สุดในชีวิตของเขา เหตุการณ์ที่ตามมาจะทำให้ทักเข้าใจว่าบางครั้งการเลือกทางที่ถูกต้องอาจไม่ได้นำไปสู่ชัยชนะทันทีแต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโตที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที ทักไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปไหนแต่เขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่เขาเชื่อจริงๆ หลังจากที่ทักเปิดเผยความจริงทั้งหมดและตัดสินใจที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องเขาต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่บริษัทของเขากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตและการตัดสินใจครั้งนี้อาจทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งและโอกาสทางอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีมาจนถึงตอนนี้ แต่ความจริงนั้นได้ทำให้ทักรู้สึกถึงความสงบในใจเขารู้ว่าการเลือกในครั้งนี้จะทำให้เขากลับไปยืนอยู่ในจุดที่เขาควรจะเป็นแม้ว่ามันจะหมายถึงการต้องเผชิญกับความลำบากแต่เขาก็พร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนต่อมาบริษัทได้เริ่มดำเนินการตามการปรับปรุงที่ทักนำเสนอและจากการตรวจสอบ ในภายหลังความโปร่งใสและการเปิดเผยที่ทักทำได้ทำให้บริษัทได้รับการยอมรับจากลูกค้าและคู่ค้าอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดต่างประเทศที่เขาเริ่มขยายไป ทักได้รับการยอมรับจากทุกคนในบริษัทว่าเขาคือผู้นำที่แท้จริงที่พร้อมจะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะต้องเสียสละสิ่งที่มีค่าที่สุดบางอย่างเขาได้เรียนรู้ว่าในที่สุดการเลือกที่จะยืนหยัดในความถูกต้องคือการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนและมีคุณค่าที่สุด เขาได้รับตำแหน่งใหม่ในบริษัทและได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลโครงการสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคตของบริษัท ในอีกหลายปีข้างหน้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทักได้เรียนรู้ถึงพลังของการทำสิ่งที่ถูกต้องและความเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดทักได้กลายเป็นตัวอย่างของความตั้งใจและความมุ่งมั่น ที่ไม่ยอมแพ้ทักไม่ได้เพียงแต่ช่วยให้บริษัทก้าวผ่านช่วงวิกฤตเขายังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตของตนเอง ทุกการตัดสินใจที่เขาทำในช่วงเวลานั้นไม่ได้เป็นแค่การแก้ไขปัญหาของบริษัทแต่เป็นการพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งคนที่มุ่งมั่นและยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องได้ ทักยืนอยู่ในจุดที่สูงขึ้นไปกว่าเดิม แต่สิ่งที่สำคัญคือเขารู้ว่าเส้นทางที่เขาเลือกจะยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไป เมื่อทักมองย้อนกลับไปที่การเดินทางที่ผ่านมาของเขาเขารู้ดีว่า แต่ละก้าวที่เขาก้าวไปนั้น เต็มไปด้วยความยากลำบาก และการตัดสินใจที่ไม่ง่ายแต่ทุกการตัดสินใจนั้น ก็เป็นบทเรียนที่มีค่ามากที่สุด จากชายหนุ่มที่มาจากครอบครัวเกษตรกร และไม่เคยมีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องการทักได้กลายเป็นตัวอย่างของความพยายาม ที่ไม่มีวันยอมแพ้เขาสร้างความสำเร็จ ที่ไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวกสบายแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าใครก็ตามที่กล้าเผชิญกับอุปสรรค และไม่ยอมแพ้จะสามารถทำลายข้อจำกัดของตัวเองได้ ทักไม่ได้แค่สร้างโอกาสให้ตัวเองแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่เคยสงสัยในตัวเอง และเขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อเราเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องเราจะได้พบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน หากคุณได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของทัก และต้องการฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการเรียนรู้จากชีวิตอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง ห้า เอ เอ็ม เรื่องราวชีวิต เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่จะทำให้คุณเติบโตและมีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตในทุกๆวัน และหากคุณอยากฟังเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเอาชนะความยากลำบากในชีวิตอย่าลืมคลิก ที่หน้าจอเพื่อไปดูวิดีโออื่นๆของเราที่จะทำให้คุณได้รับแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไปในชีวิต